สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับ EP ที่169แล้วนะครับวันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด35รายการนะครับรายการที่1ถึง34นะครับก็รายการละ200บาทนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่35นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปนะครับวันนี้ได้พระมาใหม่เลยพี่นะ จ๋าๆกันเลยแจ๋วๆกันเลยนะพี่นะนะครับนะถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลนะครับจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางนี้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับจะเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับพิมพ์อกซื่อนะครับเขาเรียกพิมพ์อกซื่อนะครับ อกซื่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูด้านล่างนะครับ อกซื่อนะครับรายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่ นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับเนื้อแบบพุนๆนะครับเก่าๆนะครับ นี่ นะครับรายการที่2นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ เป็นพระหล่อนะครับหลวงพ่ออะไรไม่รู้พี่เนี่ยผมลืมชื่อพี่นะ ขออภัยด้วยนะครับ เรียกพนมมือรูปหล่อพนมมือซิมสามเหลี่ยม นะครับองค์ค่อนข้าง ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะพี่นะ ครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ รายการที่3นะครับต่อไปครับรายการที่4นะครับ โอ้โหอันนี้ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับตอกสอเสือนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะก้อนะครับ รุ่นอะไรรุ่นปิตุภูมิเหรอ นะครับ นี่นะหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลง ต่อไปครับ รายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับพระไม่มีการเช็คไม่มีการส่งเสียนใดๆทั้งนั้นนะครับได้มาไงไปอย่างนั้นเลยนะครับ ขนาดแกะผมยังไม่แกะเลยนะครับ ว่าผมไม่เช็คนะพี่นะ ได้มาก็ให้พี่ดูพร้อมพี่เลย นะครับเป็นนางพญานะครับทาทองลงทองนะครับ ปิดทองนะครับ เก่าๆนะครับ ไม่รู้ที่นะพี่นะ ครับแต่เก่า รู้ว่าเก่านะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ ครับพิมพ์ขี้ตานะข้างประกบหล่อโบราณนะครับ เนื้อพุนๆระบายแบบสวยๆนะครับแล้วก็ดูก้น นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา นะครับเขานับว่ายังไงไม่รู้กี่ชงกี่ชายผมไม่รู้เลยนะพี่ นะครับมาต่อไปครับ รายการที่7เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เอ้ยต่อก้นด้วยพี่ ต่อโค้ดด้วยนะครับ มาต่อไปครับ รายการที่8นะครับ รายการที่8นะพี่นะ เป็นยอดธงโบราณนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ก้นกวงนะครับ เป็นยอดธงโบราณนะครับ ศิลปะสวยงามดีนะครับพี่ นะครับเป็นหล่อยอดธงนะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่9พี่ รายการที่9นะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือละวันชลบุรีนะครับ บล็อกขีดนะครับ จัดสร้างปี19นะครับหลังเป็นพระปิดตานะครับนี่นะครับ ออกปี19นะครับ เกจิปลุกเสกมากมายนะพี่นะครับ รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับโอ้โหอันนี้ สมเด็จนะครับน่าจะเป็นอันนั้นนะ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะบางขุนพรหมบางขุนพรหม นะครับเดี๋ยวดูด้านเพราะว่าด้านหลังนะครับนี่ดู มีคราบกุเอาพี่มีคราบฝนกระดาษทรายด้วยนะเนี่ยด้านหลังเห็นไหม เป็นลายๆเห็นไหมเนี่ยพี่ นะครับดูเนื้อโอ้โหเนื้ออย่างสวย ดูดิ ดูนะครับ นี่นะอ่ะ อย่างนี้ชัดกว่าพี่ นะครับรายการที่10นะครับสมเด็จนะครับ ต่อไปครับ11นะครับ11นะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงปู่สุข นะครับ หลวงปู่สุขวัดอะไรนะจำไม่ได้ละไม่ใช่วัดไม่ใช่อันนี้หลวงปู่สุข เขาเรียกว่าหลวงปู่สุขอะไรนะมีอีกสุขนึงอะไม่ใช่วัดปากคลองมะขามเท่านะ หลวงปู่สุขอะไรนะโพไซทอง ปู่สุขโพไซทองนะครับเป็นรูปหล่อนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับก้นแบบนี้นะครับ ก้นเหมือนแบบเป็นอะไรเนี่ย อุดผงมวลสารเหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่นะพี่นะ ครับ ปู่สุขโพไซทอง ต่อไปครับ รายการที่12นะครับ 12เป็นนางพญาเขาโค้งนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ มีเม็ดกรวดนะครับ เห็นไหม นะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรเนี่ยนะครับ นางพญานี่ต้องมีเลยนะเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ย นะครับพี่นะ นะครับรายการที่12นะครับนางพญาเขาโค้ง ต่อไปครับรายการที่13นะครับ เป็นพระรอดนะครับพระรอดโอ้โหอันนี้สวยว่ะพี่ เนื้อสวยอะ นี่นะ เนี่ยมีเส้นนะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ เป็นพระรอดนะครับ นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ ต่อไปครับรายการที่14นะครับ รายการที่14อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทบนะครับนี่แต่ผมไม่รู้รุ่นไหนนะพี่ดูเขาลนไฟมาให้เข้ารูปนะ แม่เข้าใจทำนะพี่ นี่ดูโอ้โหถึงกับรัดลวดเลยองค์นี้ นะครับ นะครับหลวงพ่อทบนะครับจังหวัดชนแดนนะครับ เอ้ยหลวงพ่อทบชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะน่าจะใช่เพชรบูรณ์นะพี่นะ เอ๊ะเพชรบูรณ์หรือนครไทยจำไม่ได้นะพี่นะ นะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่15พี่15เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเนื้อหาสวยๆเลยนะครับ นะครับลงรักนะครับ ไม่รู้พี่ไม่รู้ที่นะ ต่อไปครับรายการที่16เป็น รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ อัดกระจกด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะรูปเก่าๆเลยนะ ครับรูปเก่าเลยนะเอาไปห้อยได้เลยนะพี่นะ นะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่17นะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับนี่ดูหน้าตาแบบดุๆนะครับน่าจะดุๆนะครับ ถ้าหน้าหวานนี่ไม่ใช่นะเขาว่า นะครับพี่ลองดูเอานะพี่นะ ผมดูสวยดีนะพี่นะ นะครับรุ่นอรหังนะครับจังหวัดระยองนะครับ นะครับอรหัง นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่18นะครับ18นะครับนี่จะเป็นพระอะไรพระกิ่งเหรอพระกิ่งเหรอมีกิ่งป่ะ ไม่มีกิ่งวะพี่ นะครับมีต่อโค้ดด้านหลังนะครับด้านล่างมีตัวหนังสือเป็นยันอักขระนะครับ เขียนว่าอะไรไม่รู้พี่นะ เป็นพระกิ่งสวยดีนะพี่นะนะครับ สวยน่าจะเป็นวัดบวรหรือเปล่านะแบบนี้ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่19ครับ19จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อสวยๆเลยนะพี่นะแขนล่องลึกๆนะครับ แต่เสียดายนะครับเขาปิดหลังมาแหมดูไม่ได้ เพราะว่าผมต้องคงความเดิมไว้นะพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ อันนี้เป็นพระอะไรเนี่ย เหมือนเป็นพระขุนแผนเลยนะ พี่นะพี่ดูเด้อ เนาะ นี่นะ ครับเป็นพระกุแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ21เป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตาน่าจะเป็นวัดปราสาทนะผมว่านะ อันนี้เนื้อด้านหลังนะครับ ดูก้นเจาะก้นด้วยนะผมว่าเป็นวัดปราสาทนะพี่ นะ เนี่ยก้นมีรูนะ ครับ นะอ่ะต่อไปครับรายการที่22นะครับ22เป็นพระสมเด็จนะครับระฆังหลังค้อนนะครับ แต่นี้จะหล่อไม่เต็มนะผมว่า นะครับระฆังหลังค้อนนะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับพี่23เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จไม่ทราบที่พี่ เนื้อเก่าดีอะเก่ามากนะพี่นะ ดูดิ เป็นเนื้อว่านนะพี่นะ เป็นเนื้อว่านเลยนะ ครับใครรู้ที่ยินดีด้วยนะครับพี่เก่าเนื้อว่าน เนื้อว่านหรือชานหมากนี่นะพี่นะ ครับเก่านะ มาต่อไปครับรายการที่24นะครับ24เป็นพระพุทธชินราชนะครับ มีโค้ดนะครับปี2500หรือเปล่า นะ นี่นะแบบนี้นะ ครับพี่ นะเหมือนปี2500เลยเนาะพี่ นะครับ อ่ะรายการที่24นะครับ ต่อไปครับรายการที่25 25เป็นหลวงพ่อเงินนะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับ ดูเก่าๆเลยนะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อนี่แบบดำเลยนะอันเนี้ยเนื้อแบบดำออกเขียวออกเหลืองนะ เขียวอมเหลืองอะนะครับรายการที่25นะครับ เขียวอมเหลืองต่อไปครับรายการที่ 26นะครับจะเป็นพระหล่อทองเหลืองนะพี่นะเป็นหลวงพ่อ
อยู่ยัง
น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับกบ นะครับบางคาน อุดกิ่งพี่โอ้โห นะครับอุดกิ่งด้วยนะ ครับสวยงามนะครับพระสังกัจจาย ต่อไปครับรายการที่27นะครับพี่27นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ27เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ต่อไปครับรายการที่28นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเนื้อว่านนะเนื้อว่านนะปู่ทวดเนื้อว่านนะ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ไปไหนวะ นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ต่อไปครับรายการที่29พี่ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่ออีนะครับสัตหีบนะครับ2473นะครับเป็นเนื้อตะกั่ว ลองพิมพ์ ผมอยากจะแกะให้พี่ๆดูเหลือเกินนะพี่นะแต่ผม นี่ผมไม่มีอะไรตัดนะพี่นะ ไว้เช็คผมก็ไม่มี นะครับ ไปอย่างนี้เลยนะพี่เนาะ พี่เอาไปดูออเดอร์ นะครับ29นะครับ ต่อไปครับรายการที่30ครับพี่ รายการที่30นะครับจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อผางนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับหายากนะพี่เนื้ออัปปาก้า นะครับปี16นะพี่ เฮ้ยพี่ ปี16เลยนะ มันจะมี12 16 20นะครับปีลึกนะพี่นะ พี่เนื้ออัปปาก้าเลย นะครับโหแท้ดูง่ายเลย นะครับ มาต่อไปครับรายการที่31 31เป็นพระ สมเด็จ ที่ไหนเนี่ยสมเด็จที่ไหนนะดูซูมลึกๆนะครับ31นะครับ เฮ้ยมีเม็ดแดงเม็ดเบลเลอร์เลยอันเนี้ย ชัดเจนเลยเม็ดแดงนะ เม็ดแดงเม็ดเบลเลอร์เลยนะครับมวลสารนะครับ นี่เห็นชัดเลยนะ เม็ดดำเห็นไหมตรงกลางหน้าเลยเม็ดแดงเม็ดดำ นะครับเขาว่าเป็นเม็ดแดงนี่เป็นอิฐของกำแพงเพชรนะ ที่สมเด็จโตเอาไปผสมนะครับ เม็ดดำ นะครับชัดเลยนะครับ มวลสารเจ๋วเลยตรงเนี้ยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรรายการที่31นะครับต่อไปครับรายการที่32นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมไม่รู้ที่นะพี่นะแปลกดีนะพี่นะ ดูเลยพิมพ์แปลกดีนะครับ เนี่ยเหมือนตัดไปแบ่งกันไปหรือยังไงมาเป็นแผงหรือยังไงเนี่ยด้านหลังเป็นหลังแบบสมเด็จ นะครับต้องเป็นเกจิแน่ๆแบบนี้นะครับ สมเด็จโตน่าจะไม่มีสร้างเนาะแบบนี้ นะครับ มาต่อไปครับ รายการที่33นะครับ อันนี้จริงๆแล้วนี่ผมไม่รู้เลย นะครับเนี่ยเป็นเหรียญบาทนะพี่นะเป็นเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับแต่พิเศษก็คือ นะครับพิเศษก็คือเนี่ยต่อโค้ดนะพี่นะ ต่อโค้ดเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ยผมไม่รู้นะพี่นะ เนี่ยเฮ้ยปู่ทิมปะเนี่ย เฮ้ยพี่ปู่ทิมปะเนี่ย นะครับโค้ดแบบนี้เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะ ดูความลึกความคมของโค้ดนะ พี่นะ แต่ดูสิสภาพการใช้มานะดูดิแบบสึกแล้วนะ ครับ05เหรียญ05นะครับนี่นะ ขนาดนี้สึกแต่นี่ไม่สึกเห็นไหม เพราะว่าลึกนะพี่นะเพราะเขาตอกลึก อ่ะต่อไปครับรายการที่34นะพี่นะ รายการที่34นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับวัดบางคลานคอแอลหรือเปล่า นะครับผมก็ไม่รู้เขาเล่นคอแอลคออะไรก็ไม่รู้มีคออะไรมั่งก็ไม่รู้ นะครับเนี่ย นะครับ ดูตะไบ โอ้โหตะไบอย่างสวยเลยพี่ดูเบอร์ตะไบดิ เป็นลอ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 นนะวงเดือนเลยนะ ครับ นะครับ ดู ความปิ้นนะครับเขาบอกจะมีรอยคูดนะนี่รอยคูด นะครับ เห็นไหมรอยคูด นะครับรายการที่34นะครับหลวงพ่อเงินบางคลาน15นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ต่อไปครับรายการพิเศษนะครับรายการที่35นะครับอันนี้รายการพิเศษนะครับ รายการพิเศษนะครับเป็นลิงนะครับ ลิงไม้ปะการังหรือเปล่าพี่ นะครับไม้ปะการังหรือเปล่า นะครับ เป็นหนุมานนะพี่นะไม้ปะการังหรือเปล่านะ ด้านล่างมีจานนะพี่นะ มีจานเฮ้ยพี่ เอาดีๆอันเนี้ย อันนี้ นะ เอา ผมเอาที่300แล้วกันพี่นะรายการพิเศษองค์นี้นะ ไม่เป็นไรแบ่งพี่ไปเนาะ300แล้วกันนะครับ มาครบแล้วนะครับทั้งหมด35รายการนะครับรายการละ200บาท ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KN242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ EP ที่169นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ